สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบการนิเทศ โดยใช้กระบวนการชี้แนะและระบบพี่เลี้ยง เพื่อส่งเสริมศักยภาพการจัดการเรียนรู้ วิทยาการคำนวณสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่งกันนะครับ กับผม นายพนภาค ผิวเกลี้ยง ตำแหน่งศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง วันนี้นะครับจะ เกี่ยวกับแนวทางการคิดค้นนวัตกรรม และประเภทของนวัตกรรม ได้แก่ การนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา โดยมีความเป็นมาและความสำคัญดังนี้นะครับ เนื่องจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงโดยกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีเนี่ยตัดไปโยกสาระเทคโนโลยีไปไว้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ครูไม่สามารถจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาการคำนวณนะครับ สอง จากการสำรวจนะครับว่าครูมีความรู้เกี่ยวกับเป้าหมายการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณเนี่ยครูมีความเข้าใจเพียงเล็กน้อย ถ้าจะสอนต้องหาความรู้เพิ่มเติมอีกร้อยละ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครูจะต้องพัฒนาตนเองเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นับว่ามันมีความสำคัญมากนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อพัฒนารูปแบบการนิเทศ เพื่อพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง สอง เพื่อประเมินผลเกี่ยวกับการเรียนรู้วิทยาการคำนวณของครูผู้สอน และความพึงพอใจต่อการฝึกอบรมที่มีต่ออบรมหลักสูตร วิทยาการคำนวณของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง สาม เพื่อนิเทศติดตามและประเมินผลความคิดเห็นที่มีต่อความสามารถของครูในการจัดการเรียนการรู้วิทยาการคำนวณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง กลุ่มเป้าหมายนะครับ ครูแกนนำที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน สามสิบสอง คนนะครับ หลักการแนวคิดและทฤษฎีที่ใช้นะครับ ใช้กระบวนการนิเทศการศึกษานะครับ คือแนว ดังนี้นะครับ หนึ่ง กระบวนการนิเทศตามรูปแบบ พี พี ไอ อี โมเดลของวชิราเครือคำอ้าย กระบวนการนิเทศตามรูปแบบของกรมวิชาการ คณะอนุกรรมการปฏิรูปการเรียนรู้ กระบวนการนิเทศตามรูปแบบ ไพดีเล โมเดลของสงัดอุทรานันท์ กระบวนการนิเทศตามรูปแบบของ เอ พี เอ ไอ พี ดี อี โมเดลของกิกแมนและคณะนะครับ การออกแบบนวัตกรรมจากแนวคิดของนักวิชาการเกี่ยวกับกระบวนการนิเทศการจัดการเรียนรู้ เราสามารถวิเคราะห์และสังเคราะห์รูปแบบที่มีความเหมาะสมสภาพปัญหาและความต้องการเพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้และทักษะในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง เราได้วิเคราะห์และสังเคราะห์ ซึ่งมี ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นศึกษาสภาพปัจจุบันความต้องการจำเป็น ขั้นตอนที่ สอง ขั้นจัดการเรียนรู้ก่อนการนิเทศ ขั้นที่ สาม ขั้นวางแผนและออกแบบการนิเทศ ขั้นที่ สี่ ขั้นปฏิบัติการนิเทศ ขั้นที่ ห้า ขั้นสะท้อนคิดหลังการนิเทศ พิซซ่าโมเดลที่เราได้ออกแบบไว้นะครับ การดำเนินการนะครับ หนึ่ง ขั้นศึกษาสภาพปัญหาปัจจุบันและความต้องการจำเป็น เราได้มีการวิเคราะห์ความต้องการพัฒนาผู้ลึกของผู้เรียนโดยจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณส่งเสริมให้ครู เตรียมครูให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและคัดเลือกครูแกนนำ ขั้นที่สองนะครับ ขั้นการจัดการความรู้ก่อนการนิเทศ ขั้นนี้เราก็ได้มีการฝึกอบรมครูแกนนำของเรา ขั้นที่สาม ขั้นวางแผนและออกแบบการนิเทศ ประชุมวางแผนเพื่อออกแบบเครื่องมือการสังเกตชั้นเรียน และปฏิทินการนิเทศ และแผนการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นปฏิบัติการนิเทศ คือดำเนินการนิเทศชั้นเรียนตามแผนแผนนิเทศ
โอเคครับอธิบายเลยว่านี่คือภาพอะไร
มันคือภาพลีลาค่ะ
ตรงไหนเรือเออตรงนี้ตรงนี้เออนั่นแหละอ่ะโอเคยกสูงๆหน่อย
อ่ะนี้เรามาดูนะครับ ภาพการนิเทศในชั้นเรียนนะครับ
อ่ะอธิบายเลย ตรงนี้ตรงนี้เออนั่นแหละอ่ะโอเคยกสูงๆหน่อยอ่าให้มัน
มาดูขั้นที่ห้า ขั้นสะท้อนคิดหลังการนิเทศ คือเรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้บริหารและผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ และการให้รางวัลในการจัดเรียนสอนในการจัดเรียนรู้วิทยาการคำนวณ โดยการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขับเคลื่อนสร้างนวัตกรรม การจัดการเรียนสอน coding ประกวดสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน โดยนำความรู้ที่จากการอบรมไปสร้างสื่อเพื่อจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนและกำหนดกิจกรรมในวันที่ แปด สิงหา ห้องประชุมไพลิน ห้า อาคาร เก้า ชั้น สาม ของมหาลัยราชภัฏกาญจนบุรี โดยมีครูร่วมนำเสนอผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาดูขั้นสะท้อนคิดหลังการนิเทศนะครับ ผลการดำเนินงานหรือพัฒนานวัตกรรมนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาผลเกี่ยวกับการเรียนรู้วิทยาการคำนวณของครูผู้สอนและความพึงพอใจจากการฝึกอบรมหลักสูตรวิทยาการคำนวณของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่งนะครับ อบรมเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน ห้องประชุมศรีพัฒน์มหาลัยราชภัฏกาญจนบุรี โดยการจัดอบรมโดยใช้โปรแกรม Scratch เพื่อฝึกปฏิบัติการเขียนโปรแกรมและและโปรเจกต์และใบงานต่างๆ ผล วัดความรู้แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังการอบรม นะครับ โดยการวัด มีคะแนน pre-test กับ post-test เนี่ย เรา เรามาเปรียบเทียบคะแนนความรู้ก่อนและหลังการอบรมโดยการวิเคราะห์ด้วย Pair Sample Test ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Alpha ศูนย์จุดศูนย์ห้า ผลปรากฏว่าการทดสอบก่อนและหลังการอบรมมีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ หกจุดสองสาม และคะแนน แปดจุดเจ็ดเก้า คะแนนตามลำดับเมื่อเปรียบเทียบระหว่างคะแนนก่อนและหลังการฝึกอบรม พบว่าคะแนนหลัง ฝึกอบรมสูงกว่าการอบรมมีอย่างมีนัยยะ ทางสำคัญทางสถิติที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แสดงว่าผู้รับการอบรมหลักสูตรวิทยาการคำนวณ coding เนี่ยมีความรู้และ ทักษะในการเขียนโปรแกรม Scratch เพิ่มขึ้น ผลประเมินความพึงพอใจภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด เมื่อพิจารณารายด้าน ด้านกระบวนการด้านขั้นตอนความพึงพอใจ วัตถุประสงค์เพื่อนิเทศติดตามและประเมินผลความคิดเห็นที่ความ สามารถของครูในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ มีการลงพื้นที่ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม โดยส่งโดยมีครูส่งแผนจัดการเรียนรู้และการนิเทศ ออกแบบออนไลน์ และลงไปนิเทศในชั้นเรียน ผลการนิเทศนะครับที่มีความคิดเห็นต่อความสามารถของครูในการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ การนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน coding มีช่วงเวลาด้วย หนึ่ง สิงหาถึง ยี่สิบหก สิงหาโดยดำเนินการติดตามนิเทศครูผู้สอน ประเด็น ในการประเมินคือความสามารถในการจัดรู้วิทยาการคำนวณแบ่งออกเป็นสองด้านได้แก่ด้านที่หนึ่งด้านการวางแผนการจัดการรู้วิทยาการคำนวณ ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ ดังนี้ เราใช้แบบทดสอบระดับ ห้า คะแนนนะครับ เป็น Rating Scale ห้า ระดับนะครับ ผลความคิดเห็นที่มีความสามารถต่อครูผู้สอนในการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ coding อยู่ในระดับมาก คิดเป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดสามหนึ่ง เอส ดี ศูนย์จุดสองสอง เมื่อพิจารณาแล้วพบว่าการวางแผนการเรียนรู้ในระดับมาก คิดเป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่ห้า และค่า เอส ดี ศูนย์จุดสองหก และด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ coding อยู่ในระดับมาก สี่จุดหนึ่งห้า และ เอส ดี เท่ากับ ศูนย์จุดสองแปด เมื่อพิจารณาการวางแผนการจัดการเรียนรู้พบว่าภาพรวมผลความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก คิดเป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่ห้า และ เอส ดี เท่ากับ ศูนย์จุดสองหก เมื่อพิจารณาตามรายข้อ พบว่ามีการระบุตัวชี้มีการระบุตัวชี้วัดและสอดคล้องทักษะวิทยาการคำนวณ coding มีระดับความสามารถมากที่สุดค่า x bar หรือค่าเฉลี่ย สี่จุดหกเจ็ด ค่า เอส ดี ศูนย์จุดสี่เจ็ด รองลงมาคือการออกแบบการวัดและประเมินผลวิทยาการคำนวณ coding สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และระดับความสามารถมากที่สุดที่เป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดหกสอง ค่า เอส ดี ศูนย์จุดสี่เก้า และมีการเขียนจุดประสงค์ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด และการเรียนรู้มีระดับความสามารถมากที่สุด สี่จุดหกศูนย์ และ เอส ดี ศูนย์จุดห้าสาม ด้านการกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาการคำนวณภาพรวมพบว่าผลการประเมินความพึงพอใจในระดับมากค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งหก เอส ดี ศูนย์จุดสองแปด เมื่อพิจารณารายข้อพบว่าเน้นกระบวนการกลุ่มแบบเพื่อนช่วยเพื่อนมีความระดับมีระดับความสามารถมากที่สุดคิดเป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดหกเก้า S แล้วก็ค่า เอส ดี ศูนย์จุดห้าหนึ่ง รองลงมา คือมีการใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายและสอดคล้องกับเนื้อหาบทเรียนและมีระดับความสามีระดับความสามารถที่ระดับมากคิดเป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่หก และค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดห้าสี่ และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการแบบ Active Learning มีความสามารถอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่สี่ เอส ดี ศูนย์จุดห้าเจ็ด การนิเทศติดตามและการจัดการสอนวิทยาการ coding เนี่ยมีช่วงเวลาในการดำเนินงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบหก สิงหาโดยการดำเนินงานตามติดตามนิเทศครูผู้สอนในประเด็นความสามารถการใช้สื่อวิทยาการ coding แบ่งออกเป็น สาม ด้าน ด้านเนื้อหาสื่อและด้านการจัดการเรียนรู้และด้านการใช้สื่อ มีผลการประเมินดังนี้ ผลประเมินความคิดเห็นผู้นิเทศที่มีต่อการใช้ สื่อการจัดการเรียนรู้การคำนวณ coding ของครูพบว่าอยู่ในระดับพบว่าอยู่ในระดับมากคิดเป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่ห้า และ เอส ดี ศูนย์จุดหนึ่งแปด เมื่อพิจารณาด้านพบว่าด้านเนื้อหาของสื่อการจัดการเรียนรู้อยู่ในระดับมากคิดเป็นค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่เจ็ด เอส ดี ศูนย์จุดสองห้า และด้านการใช้สื่อการเรียนรู้ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่เจ็ด S แล้วก็ค่า เอส ดี ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เช่นเดียวกับด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้อยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่สาม ค่า เอส ดี ศูนย์จุดสองสี่ ผลจากการที่ครูเข้าร่วม อบรมหลักสูตรวิทยาการคำนวณ coding โดยมีการนำความรู้ที่จากการอบรมไปจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน การดำเนินการนิเทศติดตาม การนำความรู้ไปใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีครูผู้สอนผ่านการคัดเลือกตามเกณฑ์ ผลการประเมินการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและการใช้สื่อดังนี้ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่งได้รับ ตามลำดับ ดังนี้นะครับ หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษา นายชัยวัฒน์ไล่สกุล โรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาว ได้รับรางวัลชนะเลิศ นายธีรพลสุภาพ โรงเรียนเขาดินวิทยาคาร ได้รับรางวัลชมเชย ระดับประถมศึกษา นายเนนาถเอี่ยมจำ โรงเรียนบ้านทุ่งนานางหลอก เพ็ญชาติอุปถัมภ์ได้รับรางวัลชนะเลิศ นายโอภาสขันทะ โรงเรียนบ้านทุ่งมะขามเฒ่ารองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นายชยพลมากบุญมา โรงเรียนหนองพังตุรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง และนางสาวชยาภา ถือแก้วโรงเรียนทุ่งนานางหลอก เพ็ญชาติอุปถัมภ์ได้รับรางวัลชมเชย และ นางสาวรุจิราด้วงเดช โรงเรียนเขาดินวิทยาคารได้รับรางวัลชมเชย นางสาวนภัสพันธ์ทองพาย โรงเรียนบ้านหนองไผ่ได้รับรางวัลชมเชย ส่วนผมนายพนภาค ผิวเกลี้ยงนะครับ ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษา ด้านการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุน ยกระดับคุณภาพครูวิทยาการคำนวณ coding ในการจัดการเรียนรู้และการนิเทศโดยใช้ พื้นที่เป็นฐานนะครับ มาดูนะครับสามารถสรุปผล การดำเนินงานได้ดังนี้นะครับ ทางด้านผลผลิต ครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้รับพัฒนาความรู้ด้านวิทยาการคำนวณ coding ครูผู้สอนได้สื่อสามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนสอนวิทยาการ coding ครูผู้สอนเกิดบูรณาการด้านจัดการเรียนสอนตามบริบทของสถานศึกษา ดูด้านผลลัพธ์ นักเรียนในพื้นที่มีสมรรถนะ และมีคุณลักษณะเป็นสูงสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขในฐานะเป็นพลเมืองไทยพลเมืองโลก ผลกระทบ Impact มีการจัดการเรียนสอนด้านวิทยาการคำนวณ coding เพิ่มขึ้น ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สอง โรงเรียนได้ครูต้นแบบเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ทักษะการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ coding จุดเด่นก็คือครูผู้สอน มีความเอาใจใส่ในการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมพร้อมที่จะการนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เรามาดูผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต นะครับ ขั้นพื้นฐานครับว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยพอมีการลงไปแล้วเนี่ยในปี หกสองเนี่ยทางด้านวิทยาศาสตร์ สามสิบสี่จุดหกสี่ และปี หกสาม สามสิบหกจุดสี่เจ็ด มีผลเฉลี่ยผลต่างเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดสาม นะครับ นับว่า มีการเพิ่มขึ้น นี้เรามาดูกันว่าการจัดการเรียนสอน coding นับว่ามันมีความสำคัญมากนะครับ เพื่อพัฒนาประเทศชาติพัฒนา นำพัฒนาเด็กให้เด็กมีการคิดวิเคราะห์ และสังเคราะห์ และ การนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับ ผมขอจบ การรายงาน การพัฒนารูปแบบ การเผยแพร่นวัตกรรม เราได้นวัตกรรมเนี่ย โมเดลของเราเนี่ยรูปแบบ เราได้เผยแพร่ โดยการเผยแพร่เนี่ยได้มีรองศาสตราจารย์ดรกรันพล วัฒมนคลและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพนิดา อาจารย์อุปการะเนี่ยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีสาขาหลักสูตรการสอนเนี่ยได้พิจารณารูปแบบการพัฒนาต่อยอดนะครับ เดี๋ยวขอจบการนำเสนอครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ